เนี่ยเราบีบแต่อะไรปลาติ ญาติอย่าปลาให้ยัง
บีบแต่สิบล้อนั้นบีบแต่ ก็เด็กหน่อยมันขอสามชาเลย
กับขากลับนะครับน้ำ ยังก่อทงทงยังก่อ
ทงจาน จานทงจานทง
จานทงทงจาน
เพิ่นหนึ่งมา
บ้านจานทงนะครับ
แต่
โอ้ยังแรงอยู่นะครับน้ำ
เออ
นั่นที่คอคอแต่ที่แบบนั้น
เออแต่อะไรล่ะ
เฮ็ดเป็นเนาะ แบบพระจันดาว่าเด็กหน่อย เด็กหน่อยบ้านเขาเด็กหน่อยก็บอกไทยเป็นเนาะ ไปตำกล้วยไปหอดบ้านไทยถาม
เห็นถนนแล้ว
เออเห็น เห็นเส้นอยู่ที่
เพื่อไหนนะมันบีบแต่ คุณขอขอสามชา
<laughs> สนุกสนานนะครับ
สนุกสนานนะครับ
พี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำ คนใหญ่ก็เล่นด้วย โอ้ยคนละ